ดูเป็นมิตรรายการที่มีปีละ1 EP ค่ะ แล้วคิดว่าวันนี้ถ้าเราแข่งกันใครจะเก่งกว่ากัน
ใครแพ้โดนจุ๊บเหม่ง
เชอรี่สักอันยากเชอรี่
พี่หนิง
เจก็ไม่ไหวเหมือนกัน เดี๋ยวนะพี่ดิวทำอย่างนี้ก็ได้หรอ
เออ
ตกทะเลตกทะเล
อ้ายอ้ายฉันตัวเอ้ยอ้ายอ้าย
5 บวก 4 บวก 3 บวก 7 19ไปเลย
ได้เท่าไหร่นะ
19 เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ
อ๋อลบอ๋อลบ
ใช่ลบผิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ ในรายการดูเป็นมิตรทางช่อง Little Big Green นะคะ รายการที่มีปีละ1 EP ค่ะ อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่ที่Player Box นะคะสยาม Discovery ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสนามโกคาร์ทรถไฟฟ้าในร่มแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะชวนใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากน้องสาวที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ LingOrm ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ขาดใครไปคนหนึ่งไหมคะ
คุ้นๆนะคะเหมือนแบบ
ขาดใครไปไหมคะ
จะแบบผมบ๊อบบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยให้ทายนะคะว่าผมบ๊อบของเราจะเป็นใคร
เออ
ช่วงนี้ทำงานหนักกันบ้างไหมคะ
ทำงานแทบทุกวันค่ะ
โนเคยลองมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ไหมคะ
ตอนเด็กๆชอบเล่นเด็กแบบเด็กมากเลยอ่ะ
หรอ
เออจริงๆออมอาจจะเป็นคนที่มีน้องชายแล้วทีเนี้ยการเล่นอะไรแบบเนี้ยก็จะได้เล่นอยู่บ้างพอมีโอกาสได้มาก็ดีใจ
แล้วคิดว่าวันนี้ถ้าเราแข่งกันใครจะเก่งกว่ากัน
กูก็รู้ว่าวันนี้หลิงมาซ่อมเครื่อง
ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ตามวันนี้เราต้องแข่งขันกันแบบตัดพี่ตัดน้องเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอถามนิดนึงเรื่องของขวัญที่ซื้อให้น้องออมทำไมถึงเลือกซื้ออาบูให้
ค่ะ อ่า
อาบูชิเกูน
อาบ จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะคือก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆแหละว่าเออทำไงจะให้อะไรน้องดีเพ่อน้องก็ดูแบบว่ามีทุกอย่างแล้วเออก็เลยแบบอยากให้อะไรที่มีคุณค่าทางจิตใจบ้างก็เลยแบบรู้ว่าน้องอ่ะอยากได้น้องนกตัวหนึ่งเออก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อให้
ตอนแรกได้ยินว่าแม่ไม่ให้เลี้ยง
แม่ไม่ให้
ค่ะ
แต่พอพี่หลิงซื้อให้ปุ๊บทุกวันนี้
ก็ต้องจำยอม
แม่ไม่มีทางเลือก
ก็ต้องแม่ไม่มีทางเลือก
แต่ทุกวัน
หรอ
แล้วสุดท้าย
นี้แม่ก็คือแบบเฮ้ยนกนอนได้ด้วยเหมือนคนมากอะนกอะไรน่ารักจัง่เลย
ใช แม่ชอบพูดแม่หลง
แม่หลงเหรอแม่หลง
แม่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าไป
ได้ค่ะ
เกมแรกที่เราจะเล่นก็คืออันนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเชลี่ไม่รู้กติกาเลยโปรดิวเซอร์ไม่ยอมบอก เขาบอกว่าเพื่อความแฟร์ของทุกคนนะคะ เรามาฟังกติกาพร้อมกัน
เกมกังฟูบ็อกเซอร์แข่งกันทีละทีมช่วยกันต่อยสีฟ้าภายใน1 นาทีให้ได้คะแนนมากที่สุด LingOrm 1ทีม
อ้าว
อ้าวแล้วแสดงว่า
เชอรี่ไม่มีทีม
พี่เชอรี
หนึ่งคนเหรอคะ
่
เสียใจด้วยจริงๆนะคะพี่เชอรี่
ยังไงเล่นเฉยๆมันไม่สนุก
ฉันหันหลังพูดได้ไหมมันต้องมีบทลงโทษใครแพ้แล้วทำอะ
ต้อง
โอ้โห
ไร
squat 20 ที
สควอ 20
สควอตหรอไม่เอาไม่เอา
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
เอาเชอรี่กลัวเอง
เดี๋ยวขอคิดก่อน ใครแพ้โดนจุ๊บเหม่งสมมติ LingOrm แพ้ฝ่ายพวกพี่จะเป็นคนทาปากให้พวกยู แล้วผัดกันจุ๊บเหม่งจบเกมเดินตรงนี้รอบหนึ่งแล้วค่อยกลับมาโดยมีลิปสติกติดตรงนี้ด้วย โอเคปะ
อ่ะใครจะเล่นทีมแรก
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสามปุ้งเป่ายิงชุบ
เลือกได้คนชนะเลือกได้ว่าใครเล่นก่อน
LingOrm เล่นก่อนสิ
ได้
เราจะได้ดูคะแนนไง
โอเค เตรียมตัว ข้างล่างช่วยกันเตะ10 วิ10 วิอ่ะพอละ หมดเวลา
208
285 คะแนน ดิวดิวดิว
อ้าว มาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วเตะเตะเตะ
ไป ไป เร็วเดี๋ยวไอ้
15 วิ
เตะเร็ว
เฮ้ยหมดออกไปได้
เท่าไหร่นะ
อีกนิดนึงจะชนะแล้วเร็ว3 วิ
ไอ้ เดียว
สู้ๆค่ะ
เฮ้ย
หมด
เราชนะแล้วค่ะ
ตอนนี้1 เกมถ้าชนะได้5 คะแนนสะสมไปเรื่อยๆ
โอเค เราได้ 5 คะแนนแล้วดิวโอเค
เธอไปเรื่อยๆสุดยอด
อันนี้เป็นเกมตักทราย
เกมรถตักทราย
รถตักทราย
เออ
แข่งพร้อมกันแต่ละทีมต้องตักทรายให้เกินห่วงยางครบ2ห่วงชนะแต่นี่เป็นไงมั่นใจไหม
โอเคนะดิวบอกว่าห้ามแพ้อะ
มั่นใจไหม
ดูจากชุดมั่นใจแน่นอนฮะพ่อ
อ๋อมั่นใจไหม
แต่ก่อนพ่อ ฝึกให้ขับรถตักทราย
เชอรี่ อุ้ยคุณดิวได้แล้วหนึ่ง
อ้าว มันเทยังไงนะอ๋อ
เชอรี่เลย
เลย มันไม่ลงเลยอีกแล้ว
อะไรวะ พี่หนิง
เจ๊ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ทำไมมันตักไม่ได้เลย
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ฉันตักไม่ถึงทรายเลยอะค่ะ
คุณดิวมีแววสุดเลยนะคุณดิวแบบพูนแล้วนะ เชอรี่สักอันยากเชอรี่ เชอรี่ ของคุณดิวได้แล้วคุณดิวได้แล้วเหลือเชอรี่ก็จะชนะ
เดี๋ยวนะพี่ดิวทำอย่างนี้ก็ได้หรอ
อุ้ยคุณดิวเก่งเอาอีก
เฮ้ยพี่ดิวเก่งอ่ะ
เต็มแล้วเต็มยังถือว่าเต็มยัง
น้อมช่วยด้วย
ไปเอาที่เขี่ยทรายมาแล้ว
ลิงลิงต้องทำได้ค่ะ
เอ้ยมีการโกยให้เต็มด้วย เอ้ยชนะแน่อันนี้เอาให้ลงหลิงเอาให้ลง
ดิวมาขุดฟังเราดิ ดิว
เฮ้ย
หลิงออมชนะหลิงออมชนะ
อะไรก็ได้อยากใช้สมอง
ฮะ ฉันขอโทษ มันบังคับยากอ่ะ
มันบังคับยากคือมันแบบ
เนาะ
มันงงอ่ะ
เหมือน ด้านซ้ายกับด้านขวา
มันเหมือนกำลังจะได้แล้วมันไม่ได้อ่ะ
ใช่มันงงใช่เหมือนแบบว่าไอ้อ้ายังไงนะหุบยังไงนะแล้วก็ยังไงต่อ
เออเออใช่ใช่
5 คะแนนเท่ากัน
5 คะแนนเท่ากันค่ะ
อ๋ออ๋อต้องนับคะแนนก่อน
เกมสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
เกมละ5 คะแนน
โอเค แข่งไป2เกมเราเสมอกันอยู่ตอนนี้ 5-5
นี่และเกมต่อไปไม่ต้องเดาเลยเพราะตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตู้
ชูดบาส
กติกาทั้ง2ทีมแข่งพร้อมกัน60 วินาทีใครได้สกอร์สูงสุดเอาไปเลย5 คะแนน เอาเชอรี่ชูคนเดียว
ไม่ <laughs> ดิว อ้าว
ไปเลยไปเลย หลิงออม20รีดิว12 42กับ36 1วิหมดเวลา
ขนาดเขาเรียกแพ้เลยอะ โอเคทีมชนะได้ไป 5 แต้
พี่เดียวขี้โก ง
ม
10 คะแนนต่อ5
เกมต่อไปเกมอะไรโกคาร์ทหรอเกมต่อไปอันนี้เป็นมาริโอโกคาร์ทเล่นกับจอแล้วก็เล่นพร้อมกัน
เริ่มแล้ว2 1ไป
ตกทะเลตกทะเล
อ้ายอ้ายฉันตัวเอ้ยอ้า อ้า
คุณดิวที่หนึ่งอยู่นะจ๊ะ แต่เชอรี่ที่สี่อยู่ <laughs> คุณดิวแบกทีมอยู่ คุณดิวแบกทีมอยู่
คนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ปล่อยเต่าไปเต่านี่แหละโดนไป
นี่รอบสามแล้วรอบสามแล้ว
เชอรี่มาเล่นกับเขาหน่อย
ใครทำออมอ่ะพี่ดิวทำออมอ่ะ
โอ้
โดนแน่ใครอยู่ข้างหน้าโดนแน่โดนแน่
เจ๊อะไรอยู่ข้างหน้า
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊ดิ
เย้
เฮ้ยมีคนชนะแล้วเหรอเฮ้ยพี่ดิวชนะเหรอ
ดิ ว
ที่หนึ่งชนะไงที่หนึ่งของทีม
ชนะได้ไป5ตอนนี้เสมอแล้วนะคะ
เกมสุดท้าย
เหลือเกมสุดท้ายตัดสิน
เกมสุดท้ายโกคาร์ดใช่ไหม
ใช่
โกคาร์ด
ใช่
อันนี้มีเกมขอแทรกมาเกมหนึ่งเพราะว่ามีคนกลัวแพ้เราก็คิดว่าเกมนี้ตัวเองจะชนะ เขาได้ตั้ง 4,400 เอาไงจะเล่นหรือไม่เล่นเล่นโอเค เราก็เลยจะเล่นเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะคะน้องออมไปไหน
ออกไปปีนผา
น้องปีนผาไปแล้ว
ออมอยู่นี่
ออมสู้เขา
ไม่มีแรงแก
ต้องไปสู้อันนั้นก่อน
พี่ไม่มีแรงพอดีเลย
ใช่ก็เลยดี
เขาไม่มีแรงละต้องไปสู้ฝั่งนู้นต่อ
ดิว
มา
สู้อะไรอ่ะ
น้องออมบอกว่าไม่มีแรง พี่ดิวขอแทรกเกมนี้เพราะว่าพี่ดิวเชื่อว่าพี่ดิวจะชนะคะแนนก็คือจะมาจากของที่สูงสุดของแต่ละคนมาบวกกัน
อ๋อบวกกันโอเค
เป่ายิ่งฉุบนะคะตัดสินใจใครแพ้เล่นก่อนโอเคเป่ายิ่งฉุบเป่ายิ่งฉุบ
อ้าว
แพ้ โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้หลิงรบกวนสมาธิอะเอาใหม่ได้ป่ะ
ไม่ได้แล้ว 3,700 นะคะทุกคนคนนี้โหดคนนี้โหด
โอ
เสียงอย่างแน่น้อะ
โอ้ โอ้โห
เจ๊อย่าไปยอม ไม่แรงกี่โมง ไม่แรงเลย
เย้ทีมชนะได้5คะแนน เก สุดท้ายแล้ว
เย
อัน้นี้เป็นโกคาร์ทไฟฟ้านะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเล่นอยากพูดให้ฟังนิดนึงก่อนเลยเรื่องว่าพลังงานไฟฟ้าโดยมากอะปกติมันมาจากถ่านหินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติใช่ไหมซึ่งอันนี้มันจะปล่อยแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกอะออกสู่ชั้น บรรยากาศมากแล้วก็ทำให้มีผลต่อแบบโลกร้อนอะไรต่างๆซึ่งการใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานสะอาดเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยได้นะเราพูดถึงเรื่อง อุตสาหกรรมที่ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าหรือว่าการใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่แบบประมาณ 30-40% ของอุตสาหกรรมต่างๆเลยในการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในขณะที่พลังงานสะอาดมันยังผลิตได้ไม่เยอะมากแบบแหล่งพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยนะ มันผลิตได้แค่ไม่ถึง 20% เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะช่วยได้กันตอนนี้ระหว่างช่วงที่มันจะเปลี่ยนผ่านจากพลังงานถ่านหินหรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยไปสู่พลังงานสะอาดเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าช่วยกันประหยัดพลังงานอะไรสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะคะ อย่าเห็นว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆแล้วทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคนตัวเล็กๆเนี่ยแหละที่จะช่วยกันทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น
เริ่มจากนิดๆหน่อยๆก่อน เออแล้วก็มารวมกันก็จะเป็นแบบเออทั้งหมด
ใช่
จบที่เราเบาที่สุดจบที่เราเบาที่สุด
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ <laughs> แล้วอีกคนหายไปไหนนี่ มานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ เป็นการถ่ายรายการที่ต้องตามคนแบบมาเยอะฉันจะถามถึงเรื่องว่า ตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมีเรื่องอะไรแบบสนุกสนุกประทับใจเล่าให้ฟังบ้างไหม
คือมันจะมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ออมอ่ะถ่ายคลิปพี่หลิงบนรถแล้วออมอ่ะบอกคนในอินเทอร์เน็ตว่าเดี๋ยวออมจะมาโพสต์มีคลิปนึงอยากแชร์มากแล้วออมก็ไม่แชร์สักที
อ๋อ
แบบจะเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคน
ที่เราไปดูไฟอ่ะ
อ๋อตอนกลางคืน
บนรถ แล้วลิงก็ตื่นเต้นกับไฟมากอะแบบวู
อ่ะ ใช่ใช่ ที่เราไม่เห็นไฟสักทีอะเหรอ
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกออมจะไม่ให้ใครรู้ว่าเราอ่ะ
อย่างเงี้ย เออ
มันคือคลิปอะไรออมไม่บอก
อ๋
คือหลิงตื่นเต้นแหละ <chuckles> พี่ดิวอ่ะสนุกไหม
อซึ่งยังไม่ได้โพสต์
สนุก
มาเที่ยวกับพี่เชอรี่ด้วย
เป็นทริปที่สนุกที่สุด
จริงเหรอ
จริงๆอยากให้ไปอีกไหม
โอ้ถ้าไปได้จะพยายามไป
ใช่แต่อยากให้พี่เชอรี่ไปนะคะเพราะว่าพี่เชอรี่ก็จะแบบมีอาหารอร่อยอร่อยเลือกให้เรากินตลอด
อ๋อ แล้วถามว่าเคยมีงอนกันบ้างไหม
ไม่งอนค่ะ
ไม่มี ลี่ดิวงอนกันบ้างไหม
น้อยน้อยมากเหรอเคยงอนเหรอไม่เคยไม่เคย
เคยไหม และสองคนใครดื้อกว่ากัน
แล้วหลิงอะหลิงงอนเหรอ
ไม่ได้งอนนะ
เอาแล้วหลิงยิ้มอะไรเหรอ
ก็ไม่ได้งอนเฉยๆก็เอ็นดูน่ารักอะไรหลิอะไรนะใครขี้ดื้อ
สองคนใครดื้อใครดื้อกว่ากัน
ดูก็รู้แล้วค่ะฮ่า <chuckles> หนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ไปไปมาทำไมฉันต้องมาอยู่ในนี้
นี่เดี๋ยวเราจะแข่งกันแล้ว
ถ่ายแล้วเล่นเกมแล้ว
ฟังอันนี้เกมสุดท้ายเกมสุดท้าย
เล่นเกมแล้ว
ขับโกคาร์ทพอมาที่จุดนี้เนี่ยทีมตัวเองจะเป็นคนบอกโจทย์คนขับโกคาร์ทต้องตอบให้ถูกถึงจะขับออกไปได้มี2คำถามใครทำเวลาได้ดีที่สุดของทีมชนะ
7 บวก 3 ลบ 4 บวก 9 ครับ
5 1 5 15
15
ถูกต้องไปต่อเลย
โอ้
ไปเลยไปเลยซิ่งเลยซิ่งเลยแรงอีกแรงซิ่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 งอีกซิ่งอีก จังหวัดที่ชอช้าง3จังหวัด
ชลบุรีเชียงใหม่เชียงราย
ไปเลย
ไปไปไป
รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้าย
ไปเลยโอ้ย
ธงตกแล้วคือไปนะ1 2 3ไป มาแล้ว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 เบรกด้วยนะ5 บวก4 บวก 3บวก7
เบรกเบรกเบรก
19 9ไปเลย
ได้เท่าไหร่นะ
19
เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ
19นี่ไง7อ๋อลบอ๋อลบ
ใช่ลบผิด
เดี๋ยว
วนใหม่อีกรอบต้องตอบใหม่ <laughs> ไม่ใช่
ฉันขอโทษฉันเห็นเป็นเครื่องหมายบวกค่ะเดี๋ยวฉันหาผิด5บวก4ลบ3บวก7 9 9 9ลบ3เหลือ 6 6บวก7เป็น13ไป
ครับ เราพูดคำตอบแต่เมื่อกี้
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนู3จังหวัด นครนายกนครศรีธรรมราชนครสวรรค์ไปเลย
โอเค
อะไรนะสามเปล่า
3
โอ้ยไม่ได้ยินนะ
เท่าไหร่อ่ะ
1.56.05
1 2 3พี่เชอรี่10 ลบ 6 บวก 8 ลบ 7
10ลบ6เหลือ4เท่าไหร่5
5
ถูกต้องไป
จังหวัดขึ้นด้วยพอพานพังงา
พังงาพิษณุโลกพัทลุง
ถึงแล้
เย้
ว
1.22 ชนะหลิง ออมต้องชนะเพื่อทีมคราวนี้
ออมต้องชนะแล้วนะ
อ๋อก็ถ้าน้องออมเร็วกว่าพี่น้องออมก็ชนะไปเลยใช่ป่ะ
ใช่หรอ
ใช่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่พี่ดึงมันเร็วที่สุด
ไม่ได้วัดเวลาอ๋อหรอต้องเป็นคนที่เร็วที่สุดแล้วนะออม ถ้าพร้อมแล้วนับ3นะ1 2 3 อะไรอ่ะ9 ลบ 5 9 ลบ 5 กับ 4 4 8 9 10 11 12 12 ลบ 3 11
9 ลบ 5 เหลือ 4 12 12 ลบ 3 เหลือ 9 เหลือ9
9
9 9
เอ้ยบอกโจทย์กัน
ยังไม่ได้บอกก่อนเลย
สอเสือจังหวัดสอเสือ ไปเลยไปเลย
สิงห์บุรีสระบุรี
เออ
สระแก้ว
เออ ปวดหลัง
หมดแล้ว เขาชนะ เขาชนะแล้ว
เอ๊
หนูมีลิปสติกสีแดง
ผู้ชนะก็คือ LingOrm ค่ะ
เย
ได้ 10 แต้ม
้
ชนะไปเลย
ชนะไปเลย
ชนะ
เอ๊ะบทลงโทษยังไงนะ
ใครแพ้โดนจุ๊บเหม่ง
จำไม่ได้ละ
อุ๊ย
คือหลิงอยากเห็นพี่เชอรี่กับพี่ดิวจูบหน้าผากแล้วก็เดินด้วยกันมากๆ
มันไม่เสมอ
เนี่ยเขากำลังดีลกันอยู่
ไม่ได้ไง พี่ดิวบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ทีมนี้แพ้ด้วย
อุ๊ย
ถ้าเรารักกันจริงอ่ะ ทุกคนเลยได้ไหม
ไม่มีฮะรายการนี้
ผมขอโทษครับบอส
ใจมามีเถอะนะ
แต่ว่าผม
ใจมามีได้ไหมครับ
กดต้องเป็นเกาะครับบอส
หลิงไม่ขอ
เอาเร็วๆอย่าให้ใครเห็นไปดู
ให้ใครเห็นอะไร
อย่าให้ใครเห็นง่ายแล้ว
เรื่องอะไร
เอาแล้ว
อย่าให้เขาเห็น
อะไรวะเนี่ย
คือยังไงสรุปคือยังไง
เขาจะลงโทษส่วนตัวได้ไหม
เอา
เร็วๆดิ
ลงโทษแบบไม่ออกอากาศเหรอ
เอาเร็วเอาเร็ว
เอ้ย
1 2 3ไป
ทำไม
ฉัน 1 2 3โอเค
แล้วเราสีเข้มกว่าเขาอีกนะเราชนะเราสีเข้มกว่าเขาอีกนะ
ไม่อันนี้เป็นบอส
โอเค
ถามถึงเรื่องละครนิดนึงใกล้จะออนแล้วใช่ไหมคะเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ละคร ซีรีส์เพียงเธอนะคะจะ on air วันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะคะที่ช่อง 3 ค่ะกด 33 ดูมือถือกด3พันครับ
พูดถึงตัวละครหน่อยค่ะเล่นเป็นอะไรกันยังไงบ้าง
ของหลิงนะคะรับบทเป็นดาวันค่ะเป็นสาวบริการดที่คอยปกป้องดาราสาวสุดฮอตในเมืองไทยอะค่ะ
ใช่ค่ะส่วนดาราสาวไอดอลสาวสุดฮอตของประเทศไทยนะคะก็คือออมกนภัทรค่ะ
โอเค
รับบทเป็นไอร่า
โอเค
นะคะเขาก็จะเป็นไอดอลแล้วก็ เหมือน ตอนเด็กๆรู้จักกับพี่ตะวันแล้วก็มีเรื่องราวที่ทำให้ต้องห่างกันแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทีนี้เนี่ยกลับมาในสถานะที่ต่างออกไปก็จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามนะคะ ในซีรีส์เพียงเธอ Only You ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ติดตามเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่ง ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ Player Box ชั้น 4 สยาม Discovery นะคะ แล้วก็จะมาติดตามชม episode ใหม่ของดูเป็นมิตรได้เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามนะคะ
ปีหน้าค่ะ
ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ถ้าสปอนเซอร์จะเข้ารายการหน้าที่เราจะทำนะคะ ก็เข้าได้เลยนะคะ เราจะได้ทำ episode ต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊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 งเตือนด้วยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะขอบคุณ
ค่ะรอติดตามชม EP หน้านะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
เราต้องแข่งกับเขานะคุณดิวอันเนี้ยเราแข่ง
ก็คือ
เราแข่งกับเขาเหรอไม่ใช่เราอะทีมเดียวกัน
เราแข่งกันดิ ใช่
แกแข่งกับลิง
นึกว่ามีกติกาใหม่
ไม่ใช่ เขาแบ่งเป็นทีมอ่ะ มาเร็ว
โอ้
มาเร็วมาเร็วไม่
พี่ดิว
ฉันไม่แค่บ่ายสองฉันก็ไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวมันโป๊ด้วยอะนี่
นะ ฉันแพ้ตั้งแต่ ไม่โป๊ไม่โป๊เดี๋ยวฉันจะช่วยดู
ไม่โพไม่โพก็ติดกระดุมเพิ่มเร็ว
ติดกระดุมมันก็ไม่เซ็กซี่
โอ้โห
เดี๋ยว